แฟนเริ่มเย็นชา ทำไมแฟนถึงเริ่มเย็นชา ทั้งที่เมื่อก่อนหวานมาก บางครั้งความเย็นชาไม่ได้เกิดจากความรักลดลงเสมอไป แต่มันอาจเกิดจากความรู้สึกบางอย่างที่ไม่ได้รับการพูดออกมา หรือปัญหาที่ค้างคาในใจจนกลายเป็นกำแพงระหว่างกัน เมื่อไม่มีการสื่อสาร ความเข้าใจผิดและความห่างเหินก็เริ่มก่อตัวขึ้นทีละน้อย บางคู่ไม่ได้ทะเลาะกันแรง แต่ค่อยๆเงียบลง ลดการสัมผัส ลดการพูดคุย จนอีกฝ่ายรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่มีพลังเหมือนเดิม และถ้าปล่อยไว้นาน ความเย็นชาก็จะกลายเป็นความเคยชิน วิธีเริ่มแก้ไม่ใช่การกดดันหรือคาดคั้นให้เขากลับมาเหมือนเดิมทันที แต่คือการบอกความรู้สึกของเราตรงๆ แบบไม่กล่าวโทษ เช่น เราคิดถึงช่วงที่เราใกล้ชิดกัน คำแบบนี้ไม่ทำให้เขารู้สึกว่าถูกตำหนิ แต่เป็นการเปิดประตูให้เขากลับมาเชื่อมโยงกับเราอีกครั้ง นอกจากคำพูดแล้ว การกระทำเล็กๆ เช่น การชวนทำสิ่งที่เคยสนุกด้วยกัน หรือใส่ใจรายละเอียดเล็กน้อยในชีวิตเขา ก็ช่วยให้บรรยากาศอบอุ่นขึ้นได้ เพราะบางครั้ง ความเย็นชาไม่ได้ต้องการคำอธิบายยาวๆ แต่อาจต้องการเพียงสัญญาณเล็กๆ ว่าเรายังอยากรักษาความรักนี้อยู่ค่ะ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากอีบุ๊กรักไม่พังเพราะพูดเป็น ที่จะช่วยให้ความรักกลับมามีชีวิตชีวา เนื้อหาทั้งหมดมี หนึ่งร้อยแปด ปัญหา สถานการณ์ต่างๆ ตัวอย่างคำพูดที่ไม่ควรพูดและควรพูด คุณสามารถเอาไปใช้ในชีวิตคู่ได้จริง แล้วชีวิตจะง่ายขึ้น สนใจสั่งซื้ออีบุ๊กหรือต้องการปรึกษาแบบส่วนตัว ทักแชทมาโดยตรงได้เลยนะคะ